กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนรับกระเป๋ากล่องนมตามหน้าปกคลิปเลยนะคะ เป็นแมปอันนี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แมปไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะคะ ก็รอเขาโหลดนะคะ ทุกคนก็เขาจะกำหนดมาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดตอนที่เราโหลดจะเสร็จเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะรอเอ่อเข้าเกมสักครู่นะคะทุกคน ตอนนี้เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอทุกคนเข้าเกมนะคะ ทุกคนให้ทุกคนอ่ะกดออกได้เลยนะคะ เพราะว่าทุกคนอ่ะเข้าเกมแล้วใช่ไหมคะ ของก็จะเข้าตัวเราเลยค่ะ อ่ะขออนุญาตบอกอีกทีนะคะ ถ้าทุกคนเข้าเกมมาแล้ว ให้ทุกคนออกจากเกมไปได้เลยนะคะ เพราะว่า กระเป๋ากล่องนมเข้าตัวเราแล้วค่ะ อ่าทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกระเป๋ากล่องนมกันเลยนะคะ สักครู่นะคะ ทุกคนเน็ตไม่โหลด กระเป๋ากล่องนมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย